เรามาถึงลัง G สองพันยี่สิบสาม แล้วนะครับ ลังเนี้ยเราอาจจะไม่เจอรถใหม่เร้าใจมาก แต่ขอรับประกันเลยว่าได้รถคุ้มครับ เพราะว่าได้รถดีๆมาอย่างละสองคันเลย ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ ตอนนี้เรามีร้านขายรถใน Shopee แล้ว ไปกดติดตามและอุดหนุนกันได้นะครับ ขอบคุณครับ อ่ะเริ่มกันเลยครับ เปิดมาคันแรก โอ้ เป็นรถดีเลยครับ Honda ซี บี เจ็ดห้าศูนย์ Cafe นะครับ ได้รับ สาม นิ้ว ผมว่าปีนี้ Hot Wheels Moto เนี่ยที่เป็นรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยออกมาดีทุกคันเลยนะครับ แล้วคันนี้ก็มาปี สองพันยี่สิบสาม เป็นปีแรกเลยนะครับ ไม่เคยมีมาก่อนอ่าถ้าสายมอเตอร์ไซค์เนี่ยปีนี้น่าจะดีใจกันนะครับว่ารถมอเตอร์ไซค์ออกมาเพียบเลยอ่ารถใหม่คันหนึ่งนะครับ Mustang เอ็น เอช อาร์ เอ Funny Car ครับ รถสไตล์ Funny Car นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเขาทำแบบเปิดตัว body ขึ้นมาได้เหมือนกับรถแข่งของจริงเลย แต่ว่าคันนี้ทำไม่ได้แล้วนะครับ เขา retool เปลี่ยนแบบ น่าเสียดายนะครับ แต่ว่าเปิดฝาไม่ได้ อ่ะแบทแมนนะครับ Brave and Bold ก็จะเป็น Batmobile อีกหนึ่งคัน คันใหม่นะฮะ คันนี้ออกมาเป็นสไตล์สีเลือดหมู ก็ไม่ออกกับแพ็คฟาร์มตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นะครับ อันนี้ก็กลับมาออกอีกแล้วครับ คันต่อไปนะครับ โอ้ รถพุดดิ้งฮะ Desert Drifter เห็นแล้วหิวขนมเลยฮะ แล้วก็ Porsche ไนน์ อีเลฟเว่น นะครับ ลาย Urban Outlaw คันนี้ก็รถสวยนะ แต่ออกมากับหลังที่แล้วไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เลยไม่ได้ สาม นิ้วของเราไป คันต่อไป อุ้ย สีแดงๆ คันนี้คือ Nissan Z นะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม สีใหม่สีแดง ตอนต้นปีเนี่ยออกไปแล้วสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็อันนี้สีที่สองเป็นสีแดง โอ้ สีแดงกระแทกใจมากเลย แล้วก็คันนี้เป็นสีเขียวนะครับ ได้รับ สาม นิ้วจากเราไป Porsche Taycan Turbo S นะครับ รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก Porsche นะครับ แม่แต่ชอบสีแดงมากกว่า ปีที่แล้วออกเป็นสีแดงนะครับ ปีนี้ออกสีเขียวอาจจะไม่ ไม่ใช่สีมันเท่าไหร่อ่ะ ไม่คุ้นนะฮะอ่ะ Track Manga ครับ รถในชุด Hot Wheels Art Car นะครับ มีลายการ์ตูนอยู่ แล้วก็ Stingray Convertible นะครับ รถคันนี้มีความพิเศษคือมันจะมีรูข้างใต้ให้เราส่องไฟได้นะครับ เนี่ยรูเนี้ยครับ ส่องไฟเข้าไปแล้วไฟมันจะออกด้านหน้าได้ อ่า ถ้าใครมีอาจจะลองแกะมาส่องดูนะฮะ หรือถ้าอยากให้ทำคลิปก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ กำลังเก็บสะสมรถชุดนี้อยู่ รถแบทแมนแบบรถการ์ตูนอีกหนึ่งคันนะครับ แล้วก็มีใครว่ารถเจ๋งไม่เยอะ รถเจ๋งก็เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย Honda ซี อาร์ เอ็กซ์ นะครับ ลายสีเงิน โอ้ สวยซะด้วย นี่นะครับ ด้านหลังเขียนว่า ซี อาร์ เอ็กซ์ เลย ช่วงนี้ Hot Wheels ทำรายละเอียดของรถดีขึ้นนะฮะ ผมว่าแบบไฟท้ายอะไรอย่างเงี้ยเขาใส่มาด้วยนะ บางทีเมื่อก่อนเขาไม่มีนะฮะ แล้วก็ Brick Lights นะครับ เป็นชุดที่รถเหมือนรถเลโก้นะฮะ คันนี้ออกมาก็ชื่อว่า Bricking Trails นะครับ อ่า แล้วก็สามล้อนะฮะ Dragging Wagon ออกมา สอง คันเลยนะครับ มาพร้อมกันไม่ต้องไปหาฮะว่ามันอยู่ที่ไหน แล้วก็ถ้าคุณชอบสายนี้นะครับ Liberty Walk สีทอง มีมาให้คุณอีกหนึ่งลังนะครับ ออกมากับลังที่แล้วไปแล้วนะครับ คราวนี้ลังเนี้ยเราคาดหวังว่าจะได้เจ้าคันเนี้ยสองคันเลย จะมาครบไหมเนี่ยถ้ามาคันเดียวนี่ก็เหงาไปเลยนะฮะ แต่คันเด็ดก็คือคันต่อไปนะครับ คันนี้เนี่ยเอาไป ห้า นิ้วฮะ Mercedes-Benz ห้าหกศูนย์ เอส อี ซี เอ เอ็ม จี นะครับ ก็เป็นรถหรูจาก Mercedes-Benz นะครับ อู้ เห็นไหมฮะ สวยมากเลย ด้านหลังเขียนว่า เอ เอ็ม จี ด้วย แล้วคันนี้เพิ่งออกมากับปีนี้เป็นครั้งแรกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้ก็ต้องหากันแล้วครับ คันนี้ อ่ะนะครับ คันต่อไป Subaru ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ เอส ที ไอ นะครับ สีขาวลายชมพู น่ารักน่ารักนะครับ แล้วก็รถแบทแมนนะครับ Batmobile ที่เป็นสไตล์รถการ์ตูนคันที่สอง Nissan Patrol Custom นะฮะ มาอีกแล้ว คันนี้ก็เป็นหนึ่งในคันเด็ดนะฮะ ที่มากับลังที่แล้ว แต่ว่าลังนี้ก็มาอีกนะครับ แถมมาถึง สอง คัน หมัง อา Camaro ซี แอล วัน นะครับ สีเหลือง แล้วก็ Porsche ไนน์ อีเลฟเว่น อีกหนึ่งคัน คันต่อไปก็รถซิ่งของเรานะครับ Roadster Bike นะฮะ ก็รถสายรางวิ่งเร็วนะครับ ใครยังไม่มีมาจัดกันได้ แล้วก็ Honda ซี บี เจ็ดห้าศูนย์ Cafe อีกหนึ่งคันนะครับ แล้วก็ Bentley Continental สีเงินนะครับ ก็มากับลังที่แล้วไปแล้วเรียบร้อย อันนี้รถใหม่นะครับ Chevy Nova Wagon เขียนว่า Super Nova ตรงนี้ด้วย โอ้ เท่ดีจริงเลยครับ อ่ะ ก็เป็นรถสไตล์ gasser นะครับ ใครเป็นสาย gasser นี่ก็ต้องมาเก็บคันนี้ฮะ แล้วก็มีอะไรอีกครับ ออ Nissan Patrol Custom คันที่สองนะครับ แล้วก็มาแล้วครับ Rise and Climb เป็น Treasure Hunt ประจำลังนี้นะครับ ลังนี้ Treasure Hunt ก็มาปกติมั้งฮะ เนี่ยนะครับ ลูกไฟอยู่ตรงข้างหน้านี้เป็นสีขาวนะครับ แล้วก็นี่มีลูกไฟเงินอยู่ด้านหลังนะครับ ก็อยากให้ Treasure Hunt มันมาอย่างนี้ทุกลังนะครับ แม่บางลังเดี๋ยวนี้ไม่มาแล้วนะครับ แล้วก็ต้องไปหากันที่อื่น ก็หายากอีกครับ แล้วก็นี่ครับมาอีกหนึ่งคันครับ Liberty Walk Nissan Silvia เอส สิบห้า สีทองนะครับ ถ้าคุณซื้อลัง F สองพันยี่สิบสาม เนี่ย คุณจะได้หนึ่งคัน แต่ได้ก่อน แต่ถ้าคุณใจเย็นๆมาซื้อลัง G สองพันยี่สิบสาม เนี่ย คุณจะได้ Liberty Walk คันนี้สองคันนะฮะ ก็ดีกว่าไหม ผมว่าคุ้มกว่านะ Subaru ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ เอส ที ไอ อีกหนึ่งคันนะครับ แล้วก็คันนี้ก็มาอีกแล้วนะครับ เรือดำน้ำ Yellow Submarine ของ The Beatles นะครับ ก็ตโกนะฮะ อันนี้ก็เป็นรถที่ปวดหัวมากเลย เพราะว่าทำเป็นรูปโถส้วมนะฮะ <laughs> โถชักโครก ไม่รู้ทำไมเขาทำมาเป็นแบบนี้ ผมก็ยังหาความเข้าใจกับรถคันนี้ไม่ได้นะครับ น่าจะมีคนชอบเหมือนอยู่เหมือนกันนะ อ่ะ แล้วก็ Mazda Ripu นะครับ คันนี้ออกมาเป็นสีเขียว รถกระบะสวยๆจาก Mazda นะครับ ออกมากับชุด Hot Wheels Hot Trucks นี่สวยมากเลย แล้วก็ติดเบอร์นะครับ ก็เป็นสไตล์รถแข่งนะฮะ ก็ออกมากับลังนี้เป็นครั้งแรกนะครับ เพิ่งเคยเห็นในปีนี้แหละ แล้วก็ อ่ะ อันนี้ Track Manga คันที่สองนะครับ นี่รถสวยลังที่แล้วอีกหนึ่งคันนะครับ มาลังนี้อีกแล้ว Porsche ไนน์ อีเลฟเว่น Carrera อาร์ เอส นะฮะ โอ้ แล้วก็รถใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ Dodge Challenger เอส อาร์ ที Demon นะครับ ใครเป็นสายรถ Muscle เนี่ยน่าจะชอบคันนี้เลย ก็เพิ่งออกมากำลังนี้เป็นครั้งแรกนะครับ นี่ครับ เอาหน้าให้ดูชัดๆ เท่เลยทีเดียว แล้วก็คันสุดท้ายของ สามสิบหก คันแรกนะครับ Tony Hawk Skate Grom เหมือนกับมันเป็นของปูทางไปสู่ Fingerboard ของ Hot Wheels นะฮะ Fingerboard ตอนนี้ Hot Wheels กำลังออกมาอยู่นะครับ ก็ติดตามชมกันได้ฮะ ผมได้มาแล้ว อ่ารถเด็ดอีกหนึ่งคันนะครับ Jeep Wagoneer ชุด เอทตี้ นะครับ คันที่แล้วเนี่ยออกมาเป็นสีเทาฮะ เทาเข้มเลย แล้วคันนี้ออกเป็นสีดำ ต่างกันนิดหน่อย ต่างกันไม่เยอะนะครับ สีออกมาคล้ายๆกันครับ อ่า แล้วก็รถคันนี้เหมาะกับวันนี้มากเลย วันที่คลิปลงเนี่ยก็คือวันที่ ยี่สิบสอง เดือน สี่ นะครับ เป็นวัน Earth Day แล้ว Hot Wheels ก็ทำรถเนี่ยฮะ Solar Reflex มาเพื่อฉลอง Earth Day ของปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ มีออกมาทุกปีนะครับ รถสไตล์นี้ แต่ว่าพอดีปีนี้เนี่ยเราลงคลิปวันเดียวกับ Earth Day เลยก็เลยมาเล่าให้ฟังครับ อ่ะ แล้วคราวนี้เราก็มี Super Treasure Hunt ของลังที่แล้วนะครับ Renault Sport อาร์ เอส อ่า แต่คันนี้ก็ไม่ใช่ Super Treasure Hunt นะฮะ หวังว่าเขาจะใส่มาให้ผิดแบบ อ้อ พลาดไปแล้ว นี่ใส่ Super Treasure Hunt มาให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย โอ้ แต่ไม่ได้นะครับ อ่ะ รถอีกหนึ่งคันนะครับ Tesla Model Y ตอนนี้วางขายในประเทศไทยแล้วนะครับ ก็ถ้าใครเป็นสาย Tesla เนี่ย ก็หามาเก็บกันได้นะครับ เอ๊ะ หมายถึงรถของจริงหรือรถโมเดลอะฮะ อ๋อ ก็ ก็หมายถึง Hot Wheels นี่แหละครับ เก็บเป็นรถ Hot Wheels กันเหมือนเดิม นี่ด้านหลังเขียนว่า Giga Texas ด้วยนะครับ แล้วก็ Dodge Viper อาร์ ที สแลช สิบ แบบเปิดประทุนนะครับ ชุด Hot Wheels Roadster รวมรถเปิดประทุน และคันต่อไปคันนี้คือ Super Treasure Hunt ประจำลังนี้ครับ แต่มันจะใช่ไหม ก็จะใช่ไหมครับ Gas Monkey Garage นะครับ รถที่ดัดแปลงจากรถ Corvette นะครับ นี่ตรงนี้เขียนว่า Gas Monkey Garage นะฮะ แล้วก็นี่ครับตัวรถครับ เป็นรถ Corvette นะครับ แต่เอามาแต่งเพิ่มเติม ผมนึกว่าใช่นะวูบแรกสีทองทอง แต่ว่าของจริงมันน่าจะเงากว่านี้นะครับ แล้วก็น่าจะสไตล์คล้ายๆกันกับชุด Hot Wheels Premium นะฮะ ที่เคยออกคันนี้มาแล้ว คลิป Gas Monkey เราเคยทำแล้วนะครับ ไปติดตามดูได้ครับ อ่า Baja Howler นะครับ รถบรรทุกเนาะ คันใหญ่นะครับ Ride Off Grid Delivery นะครับ แล้วก็โอ้คันนี้ก็รถสวยอีกคันหนึ่งนะครับ Pagani Huayra Roadster นะครับ รถเปิดประทุนจาก Pagani ต่อกับลังที่แล้วมาแล้วเรียบร้อยนะครับอ๋อคันนี้ก็เป็นรถที่ออกมาแล้วเหมือนกันนะฮะ Audi เก้าสิบ Quattro นะครับ รถแข่งแรลลี่ของ Audi นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น Mustang Funny Car คันที่สองนะฮะ Pagani Huayra คันที่สอง แล้วก็อ่ะเจ็ดสิบแวนนะครับ ออกมากับลังที่แล้วไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ถ้าใครอยากเล่น Crossword ก็ลองเล่นดูได้นะครับกับรถคันนี้ แล้วก็อันนี้เป็น Highway Howler ครับ Ford Escort นะครับ อาร์ เอส สองพัน คือช่วงนี้ไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะเพราะว่ามันเป็นรถที่เคยออกมาแล้วนะครับ โอ้นี่รถสวยนะครับ Honda Civic Custom นะฮะ ออกมากับลังที่แล้วไปแล้วเช่นเดียวกัน แต่ว่าลังนี้เนี่ยน่าจะได้คันนี้มา สอง คันเหมือนกันนะครับ ถ้าใครเป็นสาย Honda Civic Custom นี่ก็ต้องเก็บคันนี้นะฮะ Desert Drifter คันที่สองนะครับ เมื่อกี้นี้มาแทบไม่ทันนะฮะ Ford Ranchero นะครับ ชุด Hot Wheels Art Car เป็นลายตัว V นะครับ อ่าเห็นมันไหมฮะ ตัว V ตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้างบนก็มี แล้วก็รถเปิดประทุนจาก Corvette นะครับ เป็น Corvette Grand Sport Roadster นะครับ แล้วก็ Serving School Bus นะครับ รถบัสสีที่สองนะครับ สีแรกเป็นเหลืองน้ำตาล นี่สีที่สอง Baja Bison ที เอส นะครับ รถอะไรก็ไม่รู้นะ รถไฟฟ้าแล้วกันนะ แต่ว่าเป็นรถอะไรก็ไม่รู้นะครับ เป็นทรงแปลกๆ Stingray Convertible คันที่สองนะครับ แล้วก็มี Dodge Viper อาร์ ที คันที่สองครับ Batman รถการ์ตูนคันที่สามนะฮะ แล้วก็มีอะไรอีก อ่า Ford Escort คันที่สอง Ducati Desert X นะครับ ออกมากับลังที่แล้วเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกไปมอเตอร์ไซค์สวยทุกคันนะครับ Dimachinni Veloce เนี่ย เป็นรถเดิมหมดเลยออกมากับลังที่แล้วเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ Eruption ก็เช่นเดียวกัน แล้วก็โอ้ ยาน Land Speeder ของ Luke Skywalker นะครับ ของ Star Wars อันนี้เพิ่งออกมากับลังนี้นะครับ แต่ว่าออกมาเหมือนกับปีก่อนๆที่เคยออกมาเลย สีเดียวกันแบบเดียวกันนะฮะ ก็ทำตามในหนังนะครับ Fiat ห้าร้อย อี นะครับ รถสไตล์แบบ สอง ประตู น่ารักน่ารักนะครับ จาก Fiat โอ้จริงๆแล้ว รถสไตล์นี้ก็ออกมาเยอะนะครับ Benz เอ เอ็ม จี คันที่สองนะครับ เนี่ย Benz คันนี้ออกมาลังนี้เป็นครั้งแรกนะครับ แต่ว่าออกมาสองคันก็ถือว่ายอดเลยนะ Baja Bison คันที่สองนะครับ แล้วก็มีรถแบทแมนคันที่สามนะครับ ของลังนี้ Batmobile Honda Civic Custom คันที่สองนะครับ ได้คันนี้มาสองคันเลย แล้วก็ อ้าวผมพูดผิด เมื่อกี้ Batmobile คันที่สองนี่ Batmobile คันที่สามนะครับ แล้วก็สองคันสุดท้ายนะครับ ติดกันมาเลย Rally Special กับ Corvette Grand Sport Roadster นะครับอ่าก็หมดแล้ว เพราะฉะนั้นอย่างที่เห็นไปว่าลังเนี้ยโอเคอาจจะมีรถซ้ำลังที่แล้ว แต่ว่ารถดีเนี่ยมันจะออกมาเบิ้ลสองคันสองคันสองคันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น Liberty Walk Nissan Silvia เอส สิบห้า เนี่ยมันก็จะออกมาสองคัน หรือ Benz เอ เอ็ม จี ก็ออกมาสองคัน เอ้ย น่าเก็บอ่ะลังเนี้ยเนาะถ้าแบบตัดสินใจว่าอยากซื้อลังสักลังหนึ่งเนี่ยให้เลือกระหว่าง F กับ G เนี่ยผมไปทาง G นะ อาจจะชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Zunggag ด้วยนะครับ และใน Facebook นะครับ มีเพจ Hot Wheels Hunters นะครับ ไปกดไลค์ กดติดตามกันได้ครับ อยากดูอะไรคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ